อัลบั้มสุดท้ายที่เราจะนำเสนอถึงความยอดเยี่ยมในวันนี้ก็เป็นอัลบั้มหมายเลขเก้าของวงคาราบาวครับอัลบั้มนี้มีชื่อว่าทับหลังนั่นเองครับ อัลบั้มนี้ถือว่าเป็นการร่วมงานระหว่างสมาชิกบุกเบิกเป็นอัลบั้มสุดท้ายเลยทีเดียวครับแล้วก็เป็นอัลบั้มที่ได้สะท้อนถึงยุคสมัยไม่แพ้อัลบั้มอื่นๆเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะเพลงที่มีชื่อว่าทับหลังนั่นเองครับที่ได้มีเสียงฮอเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ยังก้องอยู่ในหูของพวกเราถึงวันนี้เลยทีเดียวครับอัลบั้มทับหลังจะเป็นไงบ้างครับไปชมพร้อมๆกันเลย
สำหรับชุดทับหลังเนี่ยมันเป็นชุดที่มันเป็น ร็อกอีกอันนึงแต่ว่าโอเคอาจจะดูเดือดน้อยลงจากเพลงชุดประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะเพราะว่าชุดนี้มันจะเป็นเหมือนกับมีความซับซ้อนและและเบาลงเบาลงแต่มีความความความซับซ้อนมากขึ้น
ทับหลังนี่เป็นชุดที่คาราบาวมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงคือความ แต่เดิมเนี่ยพัฒนาจากคาราบาวจะเป็นเพลงโจ๊ะสามช่าถูกใจวัยรุ่นต่างจังหวัดขาดิ้นขาโจ๊ะนี่คือสามช่านี่เป็นจังหวะของคนไทยเลยมาตั้งแต่ พวก เพลงรำวงที่เปิดตั้งเวทีรำวงกันตามต่างจังหวัดเนี่ยมันจังหวะสามช่าเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ติด อันนี้เป็นความพัฒนาของคาราบาวที่จะพัฒนาดนตรีให้สูงขึ้นไปคือ จะเริ่มไม่มีความซับซ้อนรายละเอียดของดนตรีมี progressive มากขึ้นรู้สึกชุดนี้จะได้ พงพรมสนิทวงศ์ณอยุธยาเล่นคีย์บอร์ดเพราะฉะนั้นมันก็จะออกแนว progressive แต่เพลงที่ ที่ได้เนี่ยผมว่า มันยัง มีมีเพลงแม่สาย นะฮะ เพลงทับหลังก็เป็นเพลงที่ตามเรียกตามภาวะเหตุการณ์
ที่น่าจะชัดที่สุดผมน่าเป็นมิสชาวนา นะมิสชาวนานี่จะโอ้โหเสียงกีตาร์หรือว่าการดนตรีนี่มันจะออกไปทาง progressive rock ซะมากขึ้นนะฮะเพลงทับหลังนี่ก็จะมีพวกเสียง synthesizer อะไรเข้ามามากมายแล้วก็ ชุดนี้เพลงที่ผมชอบมากที่สุดคือเพลงแม่สายอีกแล้วนะฮะโซโล่เพลงนี้ผมถือว่าเป็นโซโล่ที่ หนึ่งในห้าสุดยอดโซโล่ของในใจผมเลยสำหรับเพลงไทยก็ว่าได้นะฮะเพลงแม่สายนี่ลองลองไปหาฟังดูโซโล่นี่โอ้หวานจับใจแล้วสามารถที่จะใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตำรา
เนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ยยังพูดถึงเรื่องเดิมๆคือ เหมือนเหมือนเหมือนอะไรเพลงในอัลบั้มเก่าๆเขาคือเรื่องการ เอ่อเอารัดเอาเปรียบกันเรื่องการปัญหาสังคมเรื่องการค้าประเวณี แต่ว่า สังเกตว่าวิธีการเล่าเรื่องในเพลงนี้มันมีความดราม่าเข้าไปอีกมีการพูดใช้ตัวละครเป็นผู้หญิงแล้วสอดรับกับเสียงของพี่เทลลี่พี่เทลลี่ที่มีความอ่อนโยนมีความ เรียกว่าหวั่นไหวในเสียงเยอะอยู่ในเนื้อในในเนื้อเสียงเยอะครับก็กลายเป็นเพลงที่ลงตัวมากๆมากๆเพลงหนึ่งนะครับ
รักทรหด รักทรหดนี่ก็เป็นอะไรที่มัน มัน เนื้อหาส่อเสียดสังคมนะที่แบบว่าตลกดีขำดี
เข้าถึงคน คนเรียกว่าคนชั้นกลางหรือคนชั้นกลางตอน กึ่งชั้นล่างเนี่ยนิดนึงตรงที่ว่ามันพูดถึง การสร้างเนื้อสร้างตัวของคนรุ่นรุ่นใหม่ที่ ที่มีความยากลำบากมากขึ้นในในยุคสมัยนั้นนะฮะซึ่ง ซึ่งสมัยนี้ก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกแต่ว่าสมัยนั้นก็ถือว่ายากแล้วแล้วก็แต่ว่าความ ความน่าสนใจคือว่าวิธีการเล่าของเขาอะเขาเขาไม่ได้เล่าแบบทื่อๆเขาเล่าแบบมีตัวละคร เหมือนกับพูดถึงผู้ชายผู้หญิงที่ รักกันเก็บตังค์ทำมาหากินอะไรเงี้ยอันนี้มันทำให้การที่มีตัวละครอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเป็นตัวแทนของคน คนคนฟังได้ครับเออมันก็รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงของตัวเราเลยเรากำลังเก็บตังค์สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เหมือนกัน
ทับหลังเนี่ยคือหัวหอกเลยอ่ะ แล้ว แล้วประเด็นที่ว่าการเขียนที่ว่า เอาไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมาขนลุกอีกแล้วครับ คือ ไมเคิลแจ็คสันเนี่ยตอนนั้นเป็น King of Pop ที่ Dangerous ซึ่งแบบสุดยอดแล้วอะ แล้วมาถึงเวลาเนี่ย เราพูดว่าเออ แค่เขียนขึ้นว่าเอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปเพราะไมเคิลแจ็คสันเนี่ย มาครอบงำผู้คนทั้งโลกครอบงำคนทั้งประเทศไทยหมดแล้ว ในแง่ของวัฒนธรรมตะวันตกการลูบปงลูบเป้าทุกสิ่งทุกอย่างไมเคิลทำอะไรกรี๊ดกราดไปหมด แต่ พี่แอดแล้ววงคาราบาวจุดประเด็นว่ามันไม่มีคุณค่าหรอก แล้วไล่กลับไปฟรีๆด้วยส่งให้กลับไปฟรีๆด้วยแลกกับไอ้ก้อนอิฐก้อนปูนสลักลายปูนปั้นอันหนึ่งเท่านั้นเองเพราะนั่นคือราก จิตวิญญาณ ที่มารากเหง้าโคตรเหง้าของความเป็นไทยมันฝังอยู่ในนั้น
เรียกว่าคาราบาวสามารถ สามารถ สร้างกระแสในการทวงคืนทับหลังนารายณ์ให้กลับสู่เมืองไทยได้ครับความ เจ๋งของเพลงนี้มันทำให้เรานึกถึงเพลงที่สร้างกระแสอย่างพวก Made in Thailand แต่ว่าความเจ๋งของทับหลังคือว่ากระแสในเรื่องการทวงคืนทับหลังนี้มันไม่ใช่กระแสที่เป็นแมสเท่าเรื่องการรณรงค์ให้ใช้ของไทยในตอนนั้นนะฮะแต่เพลงนี้กลายเป็นเพลงที่จุดกระแสจริงๆทำให้ทุกคนคนชาวบ้านตานำที่ไม่ไม่รู้เรื่องนี้ก็สนกลับมาสนใจเรื่องทับหลังนารายณ์ได้ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับปากท้องของเขาเท่าไหร่ไม่เหมือนการรณรงค์ใช้ของไทยอะไรอย่างนี้นะฮะก็เป็นครั้งหนึ่งที่เพลงคาราบาวมีส่วนชี้นำสังคมได้
เขาแค่จับประเด็นเนี้ย เห็นไหมครับว่าทับหลังคนหนึ่งและในที่สุดได้กลับ ศิลปินหนึ่งวง สร้างคุณูปการให้กับประเทศไทยมันเหมือนกันเราไปยึดอะไรกับจากที่เราเคยเป็นเมืองขึ้นเขาแล้วเราได้กลับมา มีวงไหนอีกเหรอ
เราขอเอาคืนของของเราเขาเอาไป เอาของเราไปของคนไทยไปทำไม เฮลิคอปเตอร์มาทำศึกถึงเวียดนามตั้งฐานบนแดนไทยคนเอาไปทุกสิ่งทุกอย่าง นาราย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 ทำลาย นารายบรรทมความชื่นชมในชนชาตินารายบรรทมเราชื่นชมไทยเป็นชาติมีประวัติศาสตร์บนแผ่นดินแดนความทองของใจไทยทุกรุ่นสืบชาติตระกูลวัฒนธรรม พอเราต่างกันต่างกันตรงที่หัวใจ พอเราต่างกันต่างกันตรงความเข้าใจ ทับรังนารายไทยใจเดียวรักความดี แต่คุณมีประดับบารมีสะสมสิ่งนี้เป็นรสนิยมนารายนาราย ไมเคิลแจ็คสันคืนไป เอาพระนารายณ์คืนมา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 
แล้วแน่นอนครับวงคาราบาวไม่ได้มีเฉพาะ ห้า อัลบั้มนี้เท่านั้นนะครับที่เป็นที่ชื่นชอบ วงเขาได้ทำเพลงให้กับทุกชนชั้นจริงๆเลยครับและยิ่งได้มีโอกาสชมคอนเสิร์ตที่มาตรฐานเทียบเท่าคอนเสิร์ตเมืองนอกครับแฟนๆก็คงจะไม่พลาดอย่างแน่นอนกับความยิ่งใหญ่ที่มีชื่อว่าช้างร่วมฉลองมหกรรมดนตรี สามสิบ ปีคาราบาวนั่นเองครับจะได้ชมกับซูเปอร์โดมที่มีชื่อว่าช้างซูเปอร์โดมนั่นเองครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆ
สำหรับวันนี้ก็หมดหน้าที่ของผมเสร็จแล้วนะครับ ครั้งต่อไปใครจะมายืนตรงจุดนี้เพื่อนำเสนอความสุดยอดของตำนานคาราบาวก็ต้องติดตามชมในวันหยุดครั้งต่อไปที่ช่อง เก้า Modern ไนน์ เราเองครับผม สำหรับวันนี้ผมลาไปพร้อมบรรยากาศสนุกสนานของชาวอีสานนะครับแล้วเจอกันคราวหน้าสาวกคาราบาวสวัสดีครับ
พี่น้องครับอย่าเพิ่งกลับไปไหนนะครับ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไปบัวลอยอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกที่คำหนึ่ง บัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาเล่หลังมุมเดินเดินดาดา รูปร่างแม่ไม่โสภาจิตใจลำฟ้าดังสมยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว เพราะกลัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอยายามเพื่อนโอดโอยหายุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารที่คนที่การยังดีหนึ่งประเภทสองอาสารับใช้ชาติพี่น้องหัวใจครับฟองกล้าหาญอดทน เป็นคนหนักเอาเบาสู้ อุตสาห์มานะทอมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนร่วมกันทุกสุขไม่โคลนใจ บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกคำหนึ่ง บัวลอย วันหนึ่งมีเสียงปืนคำรามบัวลอยถูกหามมาในเปลผ้าใบ แต่ยังละเมอห่วงว่าใครเป็นอะไรคือคำพูดสุดท้ายของชายชื่อบัวลอยตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้แสงตะเกียงไม่มีที่บ้านลายตายดอย ชายคนที่ชื่อบัวลอยความเหงาคอยจอยเข้าโปก